สกายสกายสกาย
เอาครับผม
สกายแป๊บนึงสกาย
อะไร
ผมขออนุญาตประชุมด่วนผมขออนุญาตประชุมด่วน
เอ๊ะ เออ เอาครับผม ไปเลยครับท่านหรือจะมีการยิงไส้แตกนะ
คุณสกายครับ คุณสกาย
ครับ ครับ
ตอนนี้มีเหตุด่วนอีกแล้ว
เอาอีกแล้วครับท่านผมรู้เลยมันต้องเป็นคนหนี คนนี้ออกจากคุก
ใช่ มันคือนวพล รอบนี้เราจะเอามันติดคุกให้ได้
โอเค ไปตามจับไปมันให้ได้
ปฏิบัติการเลย
ย่าเอา
โอ๊ย อะไรวะเนี่ย โอ๊ย ไอเด็กเปรนี่
แฮ่ได้
เด็กไอ้เด็ก
เอาเวล จับผมนะไม่มี
ทาง
เฮ้ย มีคนขับ เฮ้ย มีคนขับ
เดี๋ยวคนขับของผมเฮ้ยใครนั่งอยู่ ลุกออกจากที่นั่งเลย ไป
ไปเร็ว ไปเร็ว
ไม่ครับท่าน ไปเลยครับท่าน
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ
อย่าจับมัน
ตรงนั้นแหละ บ้านมัน นั่น แล้วก็เลี้ยวไหนวะ ไม่ใช่ตรงกลาง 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 โอ้ย ไอโฟนไม่อยู่แล้วอะ
ผมบอกเลยว่าผมกำลังแอบอยู่ในแมปนี้ เนียนมาก
นี่ไง นี่ไง ตรงนี้แหละ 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 ไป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 เลย ไปเลย
ใส่แตกกันเลย
อยู่ไหนครับ
ไม่อยู่ไหน อยู่ไหน ใหญ่มันจะใหญ่มันเลาะตัวได้ไม่งั้นยิงใส่แตก
เอ้าเฮ้ย
ดันเอา
เอาเฮ้ย มันหนีมันหนี
เดี๋ยว บอกก่อนเวลา ยิงถ่ายไม่จบเลย ยิงได้
เฮ้ย
ได้เลย
กลับเลยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
หนีแล้ว มันหนีแล้ว
มันอยู่ไหน
มันมาอีก แล้วมันยิงผมต่อใครยิงวะเนี่ย
โอ้ยอย่าอยู่ไหนไหน
หยุดนะ หยุดนะ
เลยได้นะถ้าไม่เจอเดี๋ยวยิงใส่แตกสักนิดเลย
ถ้าไม่หยุดฉันวิสามันแกแน่
หยุด เออตายอีกแล้วเหรอให้ผมบิวสามมันอีกแล้ว เออตำรวจผมยอมก็ได้
ฮ่าฮ่าไม่ทันแล้วไป ตามผมตามคอยตามคอย
อยู่ไหนครับท่าน บอกผมเท
ตามผมตามผมมาฉันบอกให้ตาม
เอา ท่านไม่ใช่อยู่ข้างบนหรือ
ไม่ได้อยู่
มาอย่ามา
ฉันบอกให้ตามมาไง
โอ้ยนึกว่าอยู่ด้านล่างอยู่ตรงไหนครับท่านซ้ายหรือขวาบอกข้ามา
กูไม่รู้ <laughs> ตอนนี้สมองรวนแล้ว
ซ้ายหรือขวาครับท่านเร็วๆครับ
ตามมาฉันบอกให้ตามมา
มาก็ได้ตามก็ได้กูยอมแล้วมาดิไปดิ
ไม่งั้นฉันติดคุกแกเป็น10 ล้านปีแน่
หรือไม่ก็โดนยิงไส้เตะ
ไอ้นี่ก็ยิงไส้แตกอยู่นั่นแหละไอ้บ้านี่
เอาอย่างนี้ดีกว่าแทน10 ปี
บ้ากาม
ตลอดกาลไปเลยดีกว่า
เราทำอะไรแล้วเราทำอะไรฮะ
ตามมา
เดี๋ยวอยู่ไหนครับท่านตอนนี้
อยู่สถานีแล้วโว้ย
สถานีแล้ว โอ้ยตอนนี้มาช่วยคนผมก่อนตอนนี้รถผมคว่ำแล้วครับ
<laughs>
ตำรวจ
อยู่ดีๆเป็นอะไรไม่รู้รถคว่ำแล้วจ้า
รอบนี้แกทำผิดเป็นอย่างมากรอบนี้แกทำผิดได้เยอะมาก
ช่วยผมเถอะ
ฉันจะจับ
ตำรวจคุณมาทำผมอย่างนี้ไม่ได้นะ
คุณเคยทำผิดรอบหนึ่งแล้วคุณเคยทำผิดรอบหนึ่งแล้วอันนี้รอบที่สองแล้วไม่ได้ ไม่ได้
โอ้ยมาช่วยก่อนมาช่วยผมก่อนมาได้แล้ว
ยังไงฉันก็ต้องติดยังไงฉันก็ต้องเข้าคุก
เดี๋ยวผมกำลังไป
ไปครับเฮ้ย ไอเด็กเปรตนี่อีกแล้ว ตามมาครับ ฉันบอกให้ตามมา
รอ ท่านผมกำลังจะถึงสถานีเดี๋ยวผมจอดลงจอดว้าวเดี๋ยวผม
ตามมา ไอเปรตนี่อีกแล้ว
ท่านไหน
ตามมา
ตำรวจ คนในคุกอยู่ไหน
ตามมาสอบสวนเลย
ตำรวจ
ฉันบอกให้ตามมาสอบสวน หายไปไหน ฉันบอกให้โอ้ยไอเด็กนี่
ตำรวจตำรวจ
แล้วผมนะครับท่านโอ้ยมาจับผม
ฉันขอถามแกหน่อยนะ
เดี๋ยวนี้ใส่เด็กนี่
ฉันขอถามแกหน่อยนะ
เด็กเปรต ไอ้โอ้
ทำไมแกถึงทำอย่างนี้
ย ทำโซ่
แกสร้างบ้านเพื่อที่ค้ายาเนี่ยนะ
ก็ใช่ก็รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันกลับมา
ตอนนะอาชีพหลักก็คือช่าง และผมก็ต้องเข้าคุก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมทำเสียงน้ำคุณลงตกมือ ครั้งนี้ไม่ยอม ครั้งนี้แหกคุกแล้วผมจะทำดีไม่ไป
อ๋อช่างอะไรช่างมันเถอะ
ไม่ฮะก็เลย
ใช่ไหม
ผมก็มีคนโทรมาบอกว่าให้ไปทำให้ช่างไปล้างแอร์ให้ผมไปล้างแอร์ใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ย
ไม่ แกแจ้งความเท็จ
ผมก็เลยไปทำ
ฟังฉันฟังฉันฟัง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 
อะไร
แกแจ้งความ ไม่สิ แกให้การเท็จเพราะฉะนั้น ฉันขอติดฉันขอให้แกติดคุก3กระทง เป็นเวลา 10 วัน
ไอ้
ตามมา
ตำรวจผมไม่ตามมาหรอกอยู่ไหน
ตามมา
ตำรวจ
ฉันบอกให้ตาม
ตรวจยา
ฉันบอกให้ตามไง
เทมาแล้วมาแล้ว
ฉันบอกให้ตาม
มาแล้วอยู่นี่
ก็เข้าคุกไปสิ ดีมากโอ้ยอีเด็กนี่
โอ้ยตำรวจ
และอย่าหวังว่าแกจะรอด